จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ลงสู่พื้นดินเป็นเวลาหนึ่งเดือน สู้กับโรคสู้กับแมลง จนเป็นลูกนะครับ อาจจะเสีย สี่สิบ อาจจะได้หกสิบครับ หรือก็ยังไม่แน่ ในเพียงเราเป็นลูกแล้ว ก็ยังพอมีหวังอยู่ <laughs> อย่างนี้ไม่ได้นะ เนี่ยจะว่าทำยากก็ไม่ยากง่ายก็ไม่ง่ายครับ ถ้าโรคภัยไม่มีมันก็ได้อยู่ เอาเราไว้ข้อละหนึ่งลูกยอดไปเราเด็ดทิ้งไปแล้วครับ นี่ไม่กี่วันลูกโตก็ประมาณนิ้วโป้นิ้วโป้มีนิ้วก้อยมีบางลูกก็เท่าลูกบักนาวแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้นะครับ แต่ว่าอยู่ที่เราจะใส่ใจมากแค่ไหน ถ้าเราใส่ใจหน่อยมันก็จะพอได้อยู่ สำหรับอาชีพเกษตร มันก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดการคิดการนั้นกันไปครับ ส่วนป่าน้นเมลอน อันนี้แคนตาลูป เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการเด็ดลูกไว้ นี่ครับ นี่คือการจะเอาลูกไว้ อย่างนี้ครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง สองมีลูกเหมือนกัน ข้อที่หนึ่งเราไว้ครับ ข้อที่สองเราเด็ดทิ้ง เด็ดยอดมันด้วย เหมือนกันครับ นี่อย่างเงี้ย ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเรายอดมันออก เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายลงอีกทีครับ เราจะได้ลูกโตขนาดไหน เราจะอยู่รอดถึงไหนครับ ขอบคุณครับ